สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ ก็ ถ้ารีวิวในโชว์รูมก็อยู่แต่ที่นี่เนาะนะครับ เพราะว่าเราประจำอยู่สาขานี้นะครับ เราประจำอยู่สาขานี้ก็จะเจอเราที่นี่ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวแอบเปิดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรูปหล่อ แอบเปิดไฟก่อนนิดนึง ให้ลูกค้าทุกท่านได้เห็นก่อน ปกติไม่ค่อยเปิดไฟเนาะแต่ว่าด้วยชุดแต่งมันจำเป็นต้องเปิด ก็วันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวกระบะ 4 ประตูออโต้ นะครับ วันนี้ก็เป็นออโต้ตัวเริ่มต้นก็คือ XLS นะครับ XLS เนี่ยมีจำหน่ายทั้งแคปและ 4 ประตู นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับ มาก ๆ ตอนนี้ นะครับเพราะว่าโปรโมชั่นก็มี ให้เลือกหลากหลายนะครับ แต่วันนี้รถที่เรามารีวิวเนี่ยจะเป็นตัว โมเดลเดิมเนาะก็คือเป็นโมเดลปี 2024 นะครับ จะยังไม่ใช่ปีโมเดล 2025 นะครับ ก็ บางทีรถมันก็ยังมีอยู่ในบ้านนะครับ ลูกค้าก็ลองเลือกดูนะครับว่าแบบไหนที่มันโอเคกว่ากันนะครับ อย่างลูกค้าท่านนี้เนาะก็เป็น เขาซื้อกับน้องในบริษัทผมแล้วนะครับ เขาก็โอเคกับ รูปแบบการตกแต่งแบบนี้กับรถรุ่นนี้ที่เป็นสเปคตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นถูกใจก็เอานะครับ เราก็เลือกได้นะครับ อย่างเงี้ยบางที รถที่มันเป็นปี 24 ปี 25 นะครับ เราก็พูดคุยกันได้นะครับ ชอบแบบไหนก็ แจ้งได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการเนาะแต่ถ้าเกิดถามก๊อฟก็จะเสนอถ้า last model อย่างเดียวก็คือตัวล่าสุดอย่างเดียวนะฮะอ่ะวันนี้ก็ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รูปแบบการตกแต่งนะครับในรถ 4 ประตู Auto XLS นะครับ รูปแบบการตกแต่งเนี่ยมันแต่งได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ก็ ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ยังไงก่อนไปรับชมนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line กับขึ้นไว้แล้วนะครับ ไป นี่นะครับวันนี้มาอย่างเท่นะครับ ปกติถ้าไม่ใส่กระจังหน้าตัวนี้จะไม่เปิดไฟเลยจริงๆนะครับวันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวนะครับเป็น Ford Ranger 4 ประตู XLS นะครับก็เหมือนที่บอกครับ XLS มีจำหน่ายทั้งแคปและ 4 ประตูเนาะเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกียร์ออโต้ Ford สามารถเล่นเป็น manual ได้ นะครับ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะวันนี้สีเทา นะครับมาดูชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกครับว่าลูกค้าแต่งอะไรไปบ้างนะครับวันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor กระจังหน้าเป็นม้ามัสแตงนะครับแล้วก็สกู๊ปฟิตนี่ วันนี้มาเข้มๆเลยนะครับอ่ะ เริ่มจากด้านบนนะครับวันนี้ใส่สกู๊ปเนาะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับอ่ะ ก็เป็นสกู๊ปที่มีขนาดใหญ่นะครับผมใช้คำว่าใหญ่เต็มฝากระโปรงจริงๆนะเพราะดูพื้นที่ระยะฝากระโปรงเนี่ยเหลือแค่นี้เองอะนะครับเหลือฝ่ามือเดียวพูดง่ายๆครับเขากดเต็มสันนี้เลยอะ เห็นไหมนะครับ ทำให้รถดูใหญ่ครับดูบึกบึนขึ้นนะครับแต่ก็มีความสูงที่แลกมานะครับมีความสูงที่แลกมาเพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งจากข้างในนะครับจากมุมข้างในเนี่ยตอนมองออกมาเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าตรงนี้มันสูงนะครับ คนเคยขับไม่เป็นไรนะครับคนไม่เคยขับตอนติดก็ต้องดูนะครับต้องดูว่าเฮ้ยอันนี้มันจะเหมาะกับเราไหมบางทีความสวยแล้วถ้ามันทำให้เราลำบากเราต้องพิจารณาดีๆนะครับทุกอย่างติดไปแล้วลูกค้าขับไม่ได้สิ่งที่แก้ได้ก็คือเงินนะครับก็คือต้องมาถอดออก ใช่ปะถอดออกแล้วจะไปขายก็ขายยากผมบอกเลยคุณก็ต้องซื้อของใหม่มาติดเนาะต้องไปขัดสีผิวที่ยิงซิลิโคนเก็บงานเอาไว้นะครับแต่ เลือกให้เหมาะกับเรานะครับลองมาดูก่อนก็ได้นะครับลองมาดูก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าผมเคยติดให้ลูกค้าแล้วลูกค้าบางท่านบอกตอนขึ้นไปผู้หญิงอะ ก็พี่มองลำบากนะครับมองลำบากต้องแกะ นะครับต้องแกะแต่ว่าสกู๊ปเนี่ยนะครับ มันมีหลายทรงหลายแบบนะครับมีแบบแนบมีแบบ Raptor อันเล็กๆมีแบบ Raptor F150 ที่เป็นตัวนอกอะไรโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ลองขอรูปดูก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นทรงนิยมนะครับเพราะว่า สวยงามเนี่ยแล้วมีขนาดใหญ่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ลองดูในทิศทางที่สมมุติว่าเรานั่งเนี่ยหัวพ้นพวงมาลัยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมมันก็มีความสูงขึ้นมาก็อ่ะไว้ให้พิจารณาดู นะครับ อ่ะแต่งานนะครับตอนติดทรงฟิตเนี่ยเราจะติดเป็นสี two-tone อยู่แล้วนะก็คือสีเดียวกับตัวรถและตัดดำด้านนะครับใครต้องการที่เป็นงาน3สีต้องแจ้งนะงาน3สีก็คือ สีเดียวกับตัวรถสีดำด้านมีแถบแดงมั่งมีแถบแดงมั่งหรือตรงนี้ แดงตรงนี้ดำด้านตรงนี้ดำด้านอะไรอย่างเงี้ยครับต้องแจ้งเนาะถ้าชอบแบบไหนก็แจ้งได้ สัญลักษณ์วันนี้เลือกเป็นม้ามัสแตง ทำสีม้าเป็นสีเทานะครับอย่างบางคนชอบแบบนี้เอาม้าแดงได้ไหมได้เอาม้าขาวได้ไหมได้นะครับ สัญลักษณ์ก็มีให้เลือกทั้งม้าทั้งแรดทั้งวัวกระทิงแล้วก็เป็นแบบเรียบที่ไม่มีโลโก้นะครับชอบแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับนี่แต่วันนี้ดู match กันเลยเนาะนะครับ วันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับแต่กระจังหน้าเนี่ยนะครับเป็นกระจังหน้าของ King Series แหละนะครับกระจังหน้าตัวนี้มันจะมี ให้เลือกหลักๆอยู่2แบบ นะครับแบบที่เป็นตัวหนังสือ FORD ใช่ไหมครับกับแบบที่เป็นม้าแบบนี้ก็ชอบแบบไหนเราก็แจ้งนะครับนี่เป็นม้าก็จะมีไฟรอบๆม้าเห็นปะ นะครับม้าก็มีหลายสีนะไม่ได้มีแต่ม้าเงินนะครับม้าก็มีหลายสีก็ ชอบแบบไหนก็พูดคุยกันได้นะครับอันนี้คือสีกระจังหน้าเดิมเป็นดำเงาแบบนี้นะครับถ้าต้องการเป็นสีดำด้านหรืออะไรต้องแจ้งนะฮะ ต้องแจ้งเราไฟ LED 3 จุดสีส้มเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้จะเอาส้มเอาขาว นะครับขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ ไฟ นะครับตรง ข้างกระจังเนี่ยครับก็มี3แบบนะครับมีที่เป็นตัว C แบบนี้มีตัวที่เป็นกลมๆมีที่เป็นขีดๆนะครับก็ชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะครับ เดี๋ยวผมไปหรี่ไฟปิดไฟก่อนเนาะ นะครับ เพราะเดี๋ยว แค่เรื่องของเรื่องจะโชว์ไฟนั่นแหละ นะครับก็เลยเปิดนะ มาดูนะครับที่ไฟหน้า นะครับเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับสำหรับตัว XLS นะ ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงาน นะครับ XLS เนี่ยไฟตัดหมอกจะเป็นฮาโลเจนนะก็จะเป็นหลอดสีเหลืองๆนะครับเป็นหลอดสีเหลืองๆ คันนี้นะครับใส่ชุดแต่ง Victor ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับชุดแต่ง Victor เนี่ยก็เลือกได้หลากหลายนะครับเหมือนที่บอกอะใส่ชุดแต่ง Victor กับกระจังหน้าอะไรก็ได้กระจังหน้าเดิมก็ได้หรือจะใส่กระจังหน้า Victor สเกิร์ตหน้า Victor ไม่ใส่คิ้วล้อกับล้อเดิมก็ได้นะครับหรือจะใส่แบบอย่างนี้ก็ได้นะครับคันนี้ก็ใส่ชุดแต่งเนาะ นะครับรวมถึงคิ้วล้อนะครับนี่ก็เป็นชุดแต่งของ Victor เลย คิ้วล้อวันนี้เลือกเป็นสีดำด้านนะครับให้รถมันดู ดุนะครับดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับคิ้วล้อก็เดินขอบด้วยยางแบบนี้ นะ ล้อนะครับนี่วันนี้ ล้อคันนี้นะครับก็เป็นแม็กเปลี่ยนแม็กนะเป็นแม็กขอบ20นะครับเป็นแม็กขอบ20แล้วก็ ออฟเซ็ต-5นะครับยางเนี่ยใส่เป็นของดีเซนตินะครับเป็นยาง AT คันนี้ใส่สเปค265เดี๋ยวแป๊บนึงนะก็จำไม่ได้ว่าเขาใส่265 65หรือ265 60แต่ผมหาก่อน นี่26 265 50นี่เห็นไหมครับคันนี้ใส่265 50จะสังเกตดีๆนะครับ มันจะดูเขาเรียกว่าอะไรครับ ดูมันจะดูเตี้ยเห็นปะ ขอบยางมันจะดูเตี้ย แต่ว่าอย่างเงี้ยเลี้ยวไม่ติดเพราะดูจาก ช่องว่างระหว่างล้อกับบังโคลนด้านหน้านะกับล้อกับบังโคลนด้านหลังอันนี้ไม่ติดแน่นอนนะครับไม่ต้องถอดอะไร นะครับก็เลือกดูนะครับเราจะใส่265 50 265 55 275 55นะครับก็ แม็กแต่ละออฟเซ็ตยางแต่ละตัวก็ใส่กับชุดแต่งได้ไม่เหมือนกันนะครับก็ลองคุย นะครับลองคุยดูปรึกษากันดูเนาะอย่างเงี้ยคือก็เน้นให้มันพอดีออกมาดูทรงอะนะครับเห็นปะ ให้มันพอดีนะครับแต่ยางนะครับมันก็ จะ แก้มจะเตี้ยลงมาหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับชอบครับลองพูดคุยกันได้ในเรื่องของรายละเอียดพวกอย่างเงี้ยนะครับ แก้มเป็นครีบระบายความร้อน นี่ ตัวกระจกรุ่นนี้เนาะ ปี 2024 นะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ กันสาดแท้ครับ นี่ฟิล์มเซรามิกนะครับก็เรียกความเข้มได้ครับจะติดกี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ บันไดนะครับก็เป็นบันไดสีดำ ให้ดูทรงด้านข้าง ชุบ นี่ หล่อเลยนะครับมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาแล้วนะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาแล้ว นี่ไฟท้ายเป็นโคมแดงแบบนี้ เห็นไหมเป็นโคมแดงแบบนี้เห็นไหมนี่ฝั่งนี้คือไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวไฟถอยไฟหรี่ไฟเบรก ฝาท้ายรุ่นนี้นะครับมี ไฟเบรกดวงที่3มีกล้องนะครับ XLS นี่มีกล้องถอยแล้วนะออกที่จอกลางนะครับ แต่ตัวฝาท้ายเนี่ยจะเป็นฝาท้ายที่ไม่มีระบบผ่อนแรงนะครับจะมีน้ำหนักเลยนะครับอย่างนั้นตอนเปิดก็ต้องระวังกันชนท้ายนะครับมีมาอยู่แล้วสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ ก็คือ XLS นะครับจะโฉมไหนเนี่ยก็อุปกรณ์พวกนี้มีมาแต่มันอาจจะต่างกันเรื่องของรายละเอียดนะครับเล็กๆน้อยๆ เนาะ ไม่มีแอร์หลังนะครับแจ้งไว้ก่อนเลยนะ XLS ไม่ว่าจะตัวไหนก็ไม่มีแอร์หลังนะ เติมน้ำมันปลดล็อกเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับชุดควบคุมกระจกมือเปิดนะครับ เบาะคนขับปรับ6ผู้โดยสารปรับ4ผู้โดยสารจะไม่มีสูงต่ำนะ คนขับมีสูงต่ำเพราะว่าจะรองรับเรื่องของสรีระของคนขับนะครับได้หลากหลายคันนี้ก็เปลี่ยนเบาะหนังแล้วนะครับเห็นปะ เปลี่ยนเบาะหนัง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ XLS นี่ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าไฟหน้าออโต้มันนี่ก็บอกนะกุญแจเป็นแบบนี้ แบบนี้1ดอกนะแล้วมันก็จะเป็นแบบดอกที่แบบ ที่พับไม่ได้อะอีก1ดอก จอเรือนไมล์8นิ้วจอกลาง10นิ้วนะครับ เกียร์อัตโนมัติ6 speed เล่น manual ได้นะครับตัวนี้ก็มีระบบ auto start stop นะครับมีโหมดการขับขี่4โหมด จอกลางของเราเป็น10นิ้วนะครับแต่ก็เป็น Sync 4A นะ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับพวกแอป Ford Pass ของเราสตาร์ทรถได้ดับรถได้ดูตำแหน่งรถนัดเข้าศูนย์นะครับเรียกรถสไลด์ทำได้หมดนะครับแล้วก็รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุคันนี้ Airbag 6 ใบนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าเนาะ อ่ะ ดูไว้บางทีรูปแบบการตกแต่งเงี้ยเราเฮ้ยคันนี้แต่งสวยจังเลยนะครับแต่เราอยากเอาไปใส่สปอร์ตก็ได้ไปใส่ XLS ตัวโฉม 2025 ก็ได้ไปใส่ Wildtrak ไปใส่ Stormtrak ใส่ได้หมดแล้วครับ นะครับก็ดูเป็นแนวทางการตกแต่งนะครับเพื่อ เลือกแต่งในแบบที่เราชอบในรถของเราเนาะก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ